จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่าสิบห้า อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน ฟีฟ่าสิบห้า Thailand coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนฮะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมอย่างรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลารอกันนานนะฮะมึงติดกูแจกแต่ถ้ากูแหกมึงเจ็บว่ะ <laughs> สำหรับคอนเซ็ปต์รายการนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมจะเปิดรับสมัครนะครับผมหน่วยกล้าตายนะครับให้ส่ง ไอ ดี มาเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมตีบวกให้นะฮะถ้าเกิดผมบวกให้แล้วบวกติดนะครับผมรับไปเลยครับผม สองหมื่น cash นะฮะแต่ถ้าตีแตกนะครับผมทำใจครับต้องทำใจนะฮะทำไมต้องทำใจเพราะอะไรเพราะมันติดยากติดเย็นเหลือเกินนะผมไม่ได้ตีติดมาประมาณหลายคนหลายตัวมากๆแล้วนะฮะก็หวังไว้นะครับว่าคลิปนี้นะฮะอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะครับผ่านเข้ารอบได้ไปต่อ <laughs> ตัวนี้ไม่ว่าจะยังไงนะครับผมก็จะขอตามแช่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับผมเด็กหงนะครับแถมเล่นทีมลิเวอร์พูลด้วยนะครับน้องเป็ดกระไดเป็ดกระไดยิงเป็ดกระด้าวยิงเหรอเป็ดอะไรเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะถึงกับลิเวอร์พูล full team อย่างนี้แล้วกล้าส่งมาด้วยนะกูจะเอามึงให้เละ <laughs> ล้อเล่น แต่เอาให้เละเอาจริง <laughs> จอร์แดนเฮนเดอร์สันเหรอ กัปตันทีมลิเวอร์พูลเห็นปะ นะ อาทิตย์หน้าเจอกันอาทิตย์หน้าเจอกันแดงเดือดแดงเดือด กูเอามึงให้ดำเดือดก่อน <laughs> เฮ้ย อย่าติดนะอย่าติดนะ อย่าติดอย่าติดอย่าติด <laughs> โกลโกล ย่ามีความสุขเว้ยตีเด็กหงแตก โอ้มีคูตินโญ่อีกตัวด้วยโอ้ยคราวหน้าแล้วกันอุ้ยเชื่อคูตินโญ่ห้าสิบสามล้านเลยนะสุดตีเลยครับผมแต่ว่าคราวหน้าครับตัวนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าจะให้ผมตีนะผมก็ไม่อยากจะไปล่วงเกินนะผมเดี๋ยวเขาจะเออด่าพ่อผมเปล่าๆ <laughs> ไปพบกับคนต่อไปกันเลยครับผมเอาละครับผมคนต่อไปนะครับผมต่อจากเด็กหงนะครับเรามาเจอกันเด็กสิงห์นะฮะกับรามิเลสนะครับผมสำหรับเด็กสิงห์นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรกับเด็กสิงห์นะฮะเราไม่มีความแค้นส่วนตัวกันนะดังนั้นถ้าติดหรือจะแตกก็ให้เป็นเรื่องของโชคชะตานะครับน้องเชอริวชับเย็ด <laughs> เชอริวจับเย็ดเหรอวะโอ้ชื่อโหดมากนะฮะโอเค รามิเลสนะฮะ ตัวนี้ผมก็ชอบนะครับเป็น ซี ดี เอ็ม นะฮะแต่เสียกวิ่งเร็วนะฮะมีความเร็วครับผม แต่ตอนนี้นะฮะจะเร็วหรือจะเลว เรามาดูกันเลยกับรามิเลส คุณจะได้ไปต่อหรือเปล่า รามิเลส รามิเลส ไอ้เหี้ยทำไม มันติดแตกแตกมันแตกอย่างเดียวเลยนะฮะ มันไม่ติดเลยนะครับมันแตกอย่างเดียวนะฮะมันแตกรัวๆมันแตกเอาแตกเอาเลยครับเดี๋ยวก็จะหาว่าผมเหี้ยอีกก็ใช่ป่ะโอ้โห เด็กสิงห์พันแท้มูลค่าทีมพันล้านนะฮะโอ้โหโอ้โหแต่ซากเยอะมากนะครับแสดงว่าน้องผ่านศึกสงครามมาเยอะนะฮะทีมน้องสุดยอดมากเลยนะฮะแต่ว่าน้องก็ก็อย่าลืมไปซื้อลามิเลสมาใหม่ด้วย <laughs> โอเคคนต่อไปครับผมเอาละครับผมตัวต่อไปนะครับผมมาเซโลนะครับมาเซโลหัวฟูมาเซโลนะครับผมห้าบวกสามนะถ้าติดบวกหก สามสิบห้าล้านนะครับผมสำหรับตัวนี้ไม่เคยใช้เหมือนกันมาเซโลเออแปลกนะผมไม่เคยใช้เลยนะครับไม่ว่าจะปีไหนก็ตามนะเออจริงๆมันก็น่าใช้เหมือนกันนะหัวแม่งเป็นเอกลักษณ์ดีนะฮะแต่เอาเป็นว่าน้องคนนี้นะครับผม จะได้ใช้ต่อหรือเปล่า หรือจะต้องไปหาซื้อตัวใหม่ <laughs> ไม่รู้ รู้แต่ว่า กูลุยแล้ว นะจ๊ะอยู่ที่ดวงมา มาเซโล มาเซโล มาเซ แตกกระจายครับคือไม่รู้จะทำยังไงครับผมเองก็ไม่รู้นะฮะจริงๆไอ้สูตรตรงสูตรเตี๋ยวตีชนกี่ครั้งอะไรเงี้ยผมบอกตามตรงผมไม่สนใจเรื่องแบบนั้นมันดวงมันดวงมันอยู่ที่โอกาสนะครับแต่นี่คือตีเท่าไหร่มันก็ไม่ติดมันก็เริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดแล้วเหมือนกันนะผ่านมาสามตัวยังแตกเรียบไม่มีเหลือเลยครับไม่เหลือขี้เลยครับต่อไปตัวสุดท้ายทีเด็ดเด็ดแบบสุดๆครับผมตัวสุดท้ายนะครับผมอองตวนกริสมันนะโอ้โหคนนี้ซ่าเยอะมากนะฮะน้องวอร์มยักษ์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่ากริสมันห้าบวกสองนะฮะบวกหก เก้าสิบสามล้านตัวนี้เด็ดสัสๆเลยครับผมเคยใช้นะครับแค่บวกห้าโคตรเก่งนะครับจี๊ดจ๊าดมากมายถ้าบวกหกนะครับวีชา <laughs> ดังนั้นเราทุกคนครับผม ช่วยกันภาวนานะฮะสาบแช่งเอ้ย <laughs> อวยพรนะครับให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับกับอองตวนกริสมันมาลุยกันเลยครับผม กี่ทีแล้ววะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะ Come on ขออีกสองครั้ง วัน เดือนเฮ้ยโอ๊ย เฮ้ย เฮ้ยที่บอยทำไมผมถึงตบล็อกเอ้ยเอ้ยนะฮะเพราะปกติแล้วเวลาผมจะตีเนี่ยผมจะตีตอนที่มันประกบกันแบบนี้แบบปึ๊ดแล้วก็ตีเลยอะไรนะแต่เมื่อกี้มันแบบมันปึ๊ดมาแล้วมันออกมาหน่อยนึงแล้วผมก็กดตี คือมันเงยออกมาเงยออกมาหน่อยนึงแล้วมันก็กดตีนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับชิบหายแต่มันจะเกี่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ปกติผมโอ้โหอ๋อทีมเขาเหมือนเป็นแบบว่า ไอ ดี ไก่นะอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าติดผมก็คาดว่าน้องเขาคงจะเอาไปขายหรือจะเอาไปโอนนะฮะแต่ก็ถือว่าแตกไปแล้วนะพี่ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะฮะก็ยังไม่มีใครได้ไปนะครับผมกับ สองหมื่น แคสเนี่ย อยู่แค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยกูซื้อมารอแล้วเนี่ยกูซื้อมารอแล้วเนี่ยมันไม่ติดอ่ะ <laughs> ให้ทำไงอ่ะผมซื้อมาเป็นตั้งเลยเนี่ยเป็นตั้งเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถ้าหามันไม่ติดนะครับก็ต้องรอดูกันตอนต่อไปนะว่าใครจะเป็นคนที่ได้ไปต่อนะครับนานมากแล้วนะครับจะไม่มีใครติดเลยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ สี่ปิดท้ายอย่างยิ่งใหญ่ครับผมห้า หกคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายเจ็ด แต่เราจะตายไปด้วยกัน